ปัจจุบันโลกมีการเปลี่ยนแปลงผ่านทางเทคโนโลยีไปอย่างมาก รวมถึงวิกฤตการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น ส่งผลถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ปตท. จึงมีการปรับตัวเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับธุรกิจ ผ่านการพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่กลุ่มปตท. มีความเชี่ยวชาญที่จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นในการเติบโตทางธุรกิจ และมีส่วนในการช่วยสร้างสรรค์และยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้คนในสังคมในด้านต่างๆ โดยปตท.มุ่งเน้นการปรับวิถีการดำเนินงาน รวมทั้งพัฒนาศักยภาพบุคลากร รองรับการเปลี่ยนแปลง ด้านการพัฒนาขีดความสามารถด้านเทคโนโลยี ด้วยนวัตกรรม 5 Tech นวัตกรรมเพื่อโลกอนาคต ดังนี้ 1. Power Tech มุ่งใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการนำเทคโนโลยี Smart Energy Platform มาช่วยในการบริหารจัดการพลังงานตามแนวทาง Net Zero เข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำ เช่น ผลิตภัณฑ์ที่สามารถวางแผนการใช้พลังงานในพื้นที่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด 2. Mobility Tech เทคโนโลยีสนับสนุนธุรกิจยานยนต์ เป็นเทคโนโลยีเพื่อรองรับรถยนต์ที่มีความ smart มากขึ้น จากชิ้นส่วนหรืออุปกรณ์อัจฉริยะต่างๆ โดยนำระบบ AI มาช่วย ทั้งในเรื่องระบบขับขี่ และเพื่อความปลอดภัย 3. Health Tech ระบบเทคโนโลยีที่ช่วยอำนวยความสะดวกด้านสุขภาพ บริการพบแพทย์ผ่านช่องทางออนไลน์ โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการดำเนินการ ตั้งแต่การให้คำแนะนำจนกระทั่งการรักษาและติดตามผล รวมไปถึงการจ่ายยา 4. Industrial Tech ยกระดับอุตสาหกรรมไทยให้ไปสู่อุตสาหกรรม 4.0 เป็นระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะ สนับสนุนอุตสาหกรรมและผู้ประกอบการไทย ผ่านการส่งเสริมความรู้และบริการต่างๆ เช่น Machine Learning and Gen AI 5. Creative Tech ยกระดับธุรกิจ Creative ของประเทศไทย ให้ตอบสนองความต้องการของตลาดสากล เป็นเทคโนโลยีส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยให้เข้มแข็ง และเป็นศูนย์กลาง Creative Hub ในระดับอาเซียน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กลุ่มปตทยังคงมุ่งมั่น พัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่สอดรับกับเทรนด์การใช้ชีวิตของผู้คน และพร้อมเดินหน้าต่อยอดธุรกิจพลังงานแห่งอนาคต และธุรกิจที่ไกลกว่าพลังงาน โดยมีบริษัทเมคาวีจำกัด บริษัทย่อยของบริษัทปตท ที่ดำเนินธุรกิจแห่งอนาคตด้าน AI Robotics and Digitalization ที่จะเข้ามาเสริมทัพต่อยอด New S-Curve รูปแบบการลงทุนในอุตสาหกรรมอนาคต ที่เน้นการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมให้เกิดขึ้นในประเทศไทย เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญ ที่จะช่วยผลักดันอุตสาหกรรมใหม่ของประเทศให้เติบโต ควบคู่ไปกับการดูแลสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไป ปตท จุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต